มาอีกแล้วนะครับ เช้าวันอาทิตย์กินข้าวต้มกันดีกว่า คนทำอยู่นี่ครับนิดบัวแก้วสกลนครภูพาน ตามด้วยน้องดีว่านะจ๊ะ
น้องปลาทูยิ้มหน่อย ปลาทูยิ้มหน่อย
พะโล้
เอาผมออกหน่อยลูกจะเข้าปากแล้วเนี่ย
ขาหมูนะครับ ผัดผัก อันนี้อร่อยสุด
ดีว่าทำ
ได้เวลา นี่ กระเทียมกับขาหมู ต้องเอาขาหมูมา ไหนเนื้อหาผมไปไหนหมด นี่เจอแล้ว นี่เลย เป็นก้อนๆเลยกินกับกระเทียมเลย อื้อหือ สุดยอด อร่อยจริงว่ะใส่กระเทียมเนี่ย ต้องกระเทียมเยอะๆแล้วก็ใส่พริกไปหน่อยนึงความเผ็ด ตัด ตัดผักนิดนึงอื้อหือ กินกับผักนี่นะ นี่ อื้อหือ ผักโคตรดีเลย เต้าหู้ พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย